ชมคุณทุกท่านทุกตากันหน่อยนะครับวันนี้จะมาเล่นเกม Roblox ซึ่งจะมาเล่น map King Peach นั่นเอง ซึ่ง King Peach ผมก็ชอบเล่นเป็นธรรมดา King Peach ก็ถ้าว่ามันทำอะไรได้ King Peach ก็ สนุกดีอะ เออแล้วผมจะลงคลิปยังไง อันนี้เพิ่งใช้นะฮะเนี่ยเป็นตัว M เพิ่งใช้ ยังไม่รู้ว่าใช้ยังไงอ่ะ ลงคลิปไปวะ
บาที่นี่ล่ะเขาสิว่ายาย
เนี่ย King Peach King Peach เข้าไปได้เลย อ่ะฮะเข้าไปเรียบร้อยฮะต้องรอฮะดาวน์โหลดอยู่มันหมุนติ้วติ้วอยู่นะฮะ อ่ะมันหมุนติ้ว อ่ะแหลกหน่อยอ่ะอ่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว โอ้ยเสียงอะไรเนี่ย นกโอ้ โอ้ย
นะทีนี้ มันเที่ยว
ครับ
มันมีเรียนบ่ายโมง ก่อนเรียนก็คือตอนเที่ยงฮอดบ่ายโมงบ่เล่น บ่เล่นตอนเที่ยงมันก็ได้ อ่ะ
เสียงดังชิบหายเลยว่ะ
เดี๋ยวฟัง
ครับ
กลับไปทำงานเขาโทรมาบอกมันจะของ
ขอเล่นกัน
การบ้านที่แม่บ่อยู่กับเฮ็ดได้
โอ้
ท่าสี ท่าสีข้ามควบ ควบไม่แท้รู้แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ท่าเองจะท่าดำนะอย่าเอาสีม่วงอย่าเอาสีน้ำตาล สีอ่อนๆมันรู้อยู่ย่ายของท่าเพราะว่ามื้อเช้าทวนกันแล้วทบทวนกันแล้ว
เมื่อกี้เขาได้ไง
ติ๊กไว้อยู่
ทะลุตรงนี้
คือบอกเฮ็ดซื่อๆเพราะว่าเที่ยงมาก ก็ได้ได้เตรียมเรื่องวิชาอื่นหรอก
ถ้าแม่ยันนี่
ก็ท่าเล่น ยังเฮ็ดเป็นเหมือนเป็นคนเบื่อการเรียนก็ดี
ถ้าเวลา
นี่ใบนี่ อันว่าลูกปูยาแล้วก็พอตายายแล้วก็แม่แล้วก็เจ้าของสินะครอบครัวนะยายลงมาเป็นเจ้าของ อาเทศของเสาเทศบ่ท่านน่ะดีมีผู้แนวให้เฮ็ดของแม่บ่อยู่
ให้เอาให้เหรอ นี่ขอบคุณนะ
ปูปูยาแล้วก็เป็นพ่อสินะ ตายาย
จีหนึ่งร้อยลองดูดิ เออ
มามาวาดรูป
ไปเลยลูกพ่อ
วาดรูปปู
เฮ็ดหัวละล้าน
โหเร็ว
เออ
เฮ็ดหัวละล้าน
ไม่
แม่สิกลับไปเฮ็ดงาน
วาดรูปลูกคนนี่
อืม โอเคไปแล้ว อันนี้ผลดำใช่ไหมเนี่ย เออว่ะผมเตะเรือมันเตะอะไรนะ เปิดเปิดขาไฟก่อน ฟึบอ่า เอ้ย โอ้ยกดโอ้ นี่แน่ นี่ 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 นี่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  ไปจัดการตรงนั้นเลยลูกพ่อ ไปเลย เออต่อยต่อยเออเอ้ยเก่งมาก เก่งว่ะ โอเคฮะเราจะไป เกาะโดนกัน โอ้ โอ้ยโอ้แรงนะเนี่ย โอ้อยู่ในการต่อสู้ ดาบนี่มันเป็นดาบอะไร
ฮัดวาดแม่ว่าเฮ็ด เฮ็ดให้เบิ่ง อันวาดแม่ ตายายแม่มา อนุวาดโตให้
อันนี้ก็โอ้
วาดโตให้ซื่อๆว่าผู้ชายใส่เสื้อคอจั่งซี้ผู้หญิงใส่เสื้อเป็นผู้หญิงจักหน่อย
อันนี้ก็จะเป็น ดับโพสเหรอ
ที่นี่ สิวาดจั่งใดให้เบิ่งนำหนังสือ
เควส
วาดรูปคนบ่เป็นน่ะ
เออโอ้ย แค่นี้ก็ไม่ได้ ดูสิใจดำเนี่ย จะไป นี่ โอ้พอดแกส เอาเจ๋งว่ะพอดแกส ชุบ เขตปลอดภัยไม่ได้อยู่ในการต่อสู้
ลูกคน ก็บ่อึด ลูกคนสิวาด
อือหือ
หน้าเฮ็ดผมเฮ็ดหูเจ้าเบิ่ง เห็นไหมรูปคนเห็นไหม
นะครับ
ดูเปิดดูเลยนี่สมมติจะเป็นผู้ชายก็วาดเป็นตัวเองเนี่ย
อืม
วาดผู้ชายวาดผมน้อยๆเด้อ
ครับ
ผู้หญิงก็ทำผมเยอะๆ
แม่บอกก่อน เออช่วง เออ มีอะไร
แล้วสิเขียนเปรียบเทียบสระเอง
มันจะไปทะเลจะออกมาทะเล
สระในภาษาอังกฤษมีกี่ตัว
โอเค มีสี่ตัว
มีห้าตัว ท่องสิ
มี
A
A E I U
มี O ด้วย
I U O
A E I O U
O
พูดสิ
A E I O U O
A E I O U
A E A E I O U
พอ โมเมน A E I O U O U นั่นบ่แมน O เอาแล้วก็หยุด A E I O U
A ขึ้นก่อน E I
มาถึงแล้ว
O U
น่ะยายยังได้เลย มีห้าตัว ถืออยู่จังสามันบ่ได้หยังดอกเที่ยว
โอ้ย เสียบแล้ว ลองไปปราบเจ้าพวกนี้ดูสิ ออกมาออกมา
ท่านได้ซื้อเลขอยู่นี่
ออกมา ไปจัดการมันพวก ใช่เก่งมาก
มือไหน
ใช
ออกวันนี้บ่แม่นบ่
่
ออกวันนี้นี่เลย
ใช่ นั่นแหละลูกเก่งมาก ใช่ขามันใช่ใช่
แค่ของมัน เขาก็รู้เลขมือเลขออก
ใช่
บ่หัวซ่า
ลูกน้องเก่งว่ะ ไปจัดการมัน
บ่หัวซ่าเลยบ่ฮู้
จัดการมัน จัดการมันเลยเด็ก จัดการมัน ใช่ใช่อู้ไม่เจ็บด้วย ใช่ โอ้ย
มันขึ้นมา
เกรส
ซื้อมันเป็น โอ้ยสองพัน
อ่ะ โอ้ย
โอ้ยเงินบัญชีวัดเหลือพันหนึ่งว่าสินั่นขอ
ก็ช่วงนี้ก็จะมาอันนี้ช่วงนี้ก็เป็นแบบ
บ่มีเจ้าของบ่มีใช้ไปถอนของธกส
ไม่มา โอเค
ของถอนแล้วของ
มาเดิม
ซื้อนี่ล่ะเขียนไว้
ไปสูงมัน ลูกน้อง
มันบ่ถือบ่บ่กลับดอกซื้อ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 ลงราง
ใช่
หลายยายเก๋มันแสไปซื้ออยู่อั่น
นะ
อย่าไปฆ่ามันไอตัวนั้นน่ะนะ
สำนักงาน
บ่กลับบ่กลับมันสิหลาย
อย่าไปฆ่ามัน
บ่กลับ
โอ้ย
ลงรางนำอย่างละสองละสอง
บอกว่าอย่าไปฆ่ามัน โอเคไม่ต้องใช้ละ ตัวเหมือนเดิม วืบ อ่าโอเคต่อยมันเนาะใช่อย่างนั้นแหละ
สอง แปดแปดบ่ได้กลับ
จะฆ่ากี่คนวะเดี๋ยวแป๊บนึง
ซุมนั้นก็บ่กลับเฮ็ดตัวลงล่างซื่อๆ ล่างบนล่างบนไปรถบ่กลับ
มาเล่นให้ดูแค่นี้นะครับ
ล่างสองบนสองจังซี่นะ
โว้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 เจ็บเจ็บ อ่าเก่งมาก
กลับมันสิหลาย
ถ่าย เอาละค่ะช่วงนี้ก็เล่นให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวอีกผมจะมาเล่นภายในภาคสองฮะ
เป็นจักโต
สี่คูณสี่สองตัว
บ๊ายบายครับคุณผู้ชม
สิบหกตัว
เออเป็นสิบหกตัวนั่นแหละ
เออ บ๊ายบายครับคุณผู้ชม
นั่นล่ะ อย่างละสองละสอง
หยุดคลิปก่อน